เกมนี้พวกเราจะมาทำธุรกิจขายอุนจิหนึ่งวันกันนะ
โอ้ยฉันพร้อมแล้วเว้ยเอาของฉันไปขายเลย
ธุรกิจขายอุนจิจะเหม็นแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย
พวกแล้วเก็บ
เลียน
หลาม
วันนี้เราจะมาทำธุรกิจขายอุนจิกันหนึ่งวันกันนะ
เย้
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคนครับว่าธุรกิจขายอุนจิของเรานะคะผมจะรุ่งเรืองแค่ไหนนะคะ
ลุงเหลืองไม่ลุงเหลืองไม่รู้แต่ว่าคนขายที่แต่งตัวดูดีมากเลยเว้ย
เออ
อ้าว บอกเลยว่าช่วงนี้คือเข้ากับฤดูหนาวในประเทศไทยที่นี่กำลังจะเข้ามาถึงมากเลยนะ
อีกกี่วันถึงจะถึงเนี่ยฉันไม่รู้สึกหนาวเลยอ่ะ
เออล้อตับแตกเลย
เขาบอกว่ามันหนาวเลยนะ
เหงื่อฉันชุ่มเลย
นั่นแหละทุกคนครับนี่ก็คือเสื้อใหม่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนี้ไปซื้อได้ในกลุ่มกบเล่นหลามเลยนะ มาทุกคนครับเดินเข้ามาดูเลยดูซีเนื้อเรื่องของแบบนี้เป็นไงบ้างโอ้โหมีคนขับรถสุดหรูมาบูกติเว้ย
โอ้โห
อ่า
แอแล้วไงต่อมาดูซีโอ้โหมีคนหน้าโหดมาตรงนี้คุณถังเตก
ไปให้
โอ้โหเหมือนแบบประมาณว่าเขาถามว่าบูกติเราสีอะไรอ่ะโอ้จินตนาการว่าไม่มีบูกติเหมือนเขาเยาะเย้ยเราว่ะเราไม่มีบูกติแบบเขาแน่
โอ้นี่มันหยามกันชัดๆอะ
อ๋อนี่ไงพวกนั้นเป้าหมายเราคือซื้อปกติเพื่อตอกหน้าเขาเว้ย
และสถานที่ซื้ออยู่ข้างถังขยะด้วยนะเนี่ย
เออสั่งซื้อตรงนี้เลยหรือไงวะนี่ขั้นแรกเราต้องมาซื้อตรงนี้ทุกคนคะพ่อค้านั่นเองนะตรงนี้ซื้อฟรีโอเคซื้อมาเลยแบบนี้
ขอดูหน้าพ่อค้าหน่อยโอ้
อ๋อหอยเดี๋ยวนายเล่นนายจะมาซื้ออุจิอย่างนั้นนะเนี่ย
โอ้ยเพื่อนฉันทำอะไรเนี่ย
ไหนดูซิอ๋อนี่ไงตอนนี้คืออุจิเรายังมีศูนย์อยู่เลยนะเราต้องไปหาอุจิมาก่อน
แล้วจะไปหาจากไหนล่ะเนี่ย
โอ้โห โอ้ยก็หาในท้องฉันไง
อ๋อ
ว้าว
เฮ้ยนี่เลยอะเอามือมาลองได้เลย
โอ้ยอย่าทำกับเผาฉัน
อ๋อย ฉันมาอุจินายนี่เราจะแบบว่าก้อนมาเริ่มแน่นอน
เออ ใหญ่เท่าหัวเอเลี่ยนเลยอะเจ้าก็
ว้าย
ก็คือสิ่งที่ฉันต้องถามนี่ไงมาเอาตรงนี้เว้ยพวกนายลงมาได้ไหมอ่ะ
อ่าลงได้
อ๋อ
อ๋อโอเคเราสามารถจ้างเพื่อนมาอุจิได้ใช่ไหมลองดูซิทุกคนนี่เพื่อนคนแรกที่จะมาอุจิให้เรานะครับ
โอ้แม่ค้าคนเมื่อกี้เลย
เฮ้ยจะออกมาแล้วเว้ย
ว้ายโห
อ๋อนี่ อ๋อนี่ก็คือเป็นหน่วยผลิตอุจิให้กับเรานะเว้ยเราก็สามารถเก็บอุจิได้ใช่ไหมนี่
โอ้โห
อ่ะ เอเลี่ยนดมซิว่ากินเป็นไงบ้างอุจิคนเมื่อกี้
หอมสดชื่น
อ๋อยหลังจากนั้นทุกคนครับพอเราเก็บอุจิใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาบนนี้เอาอุจิมาใส่ในสต็อกตรงนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยแล้วก็รอดูโอ้โหนี่ไง้
โอ ดีใจ
ถามนิดนึงคือคนซื้ออุจิได้ซื้อไปทำอะไรวะ
ซื้อไปทำอะไรกันแน่เนี่ยฉันชักสงสัยแล้วอ่ะ
เออเป็นส่วนผสมของยาดมหรือเปล่า
ว่ายาดมกลิ่นอุจิอ่ะ
โอ้
เออ
ยจากหลับนี่ดมทีนี่ตาโตเลย
แล้วเราสามารถอัปเกรดผู้ขายได้ด้วยนะคะผมตรงนี้เลยในเดือนมาอัปเกรดแบบนี้อ๋อก็จะมีเลเวลสองเพิ่มขึ้นมานะ อ๋อในร้าน Robux ทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับเตะอัตโนมัติแบบนั้นโอ้โหดูดีราคาแต่ละอันนี่แพงมากเลยแน่
เออมีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลย
เอาไม่มาเดี๋ยวผมซื้อเป็นพวกนี้ทุกคนยกเว้นไอ้วิ่งแล้วกันนะซื้อทุกอย่างเลยยกเว้นวิ่งนะครับประมาณนั้นเลยเดี๋ยวไปซื้อกันเลยดีกว่านะ
ไปเลย
โอเค
ตอนนี้ผมออกเข้าใหม่แล้วทุกคนครับนี่ที่เก็บอุจิก็ infinity เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้มันยังไม่แบบเปลี่ยนแปลงต้องออกเข้าใหม่นะหลังจากเติมแน่
เร่เข้ามาเร่เข้ามาอุนจิสดๆจากก้นฉลาม
เอาไว้ไหนลองไปดูซิว่าใครผู้ผลิตในหลังจากออกเข้าใหม่โอ้ยเรียนผู้ผลิต
โอ้ย <laughs> โอ้ยอย่าฉัน จ้าเรา
โอ้โหอุจินี่เป็นอุจิที่แข็งมากเดี๋ยวผมจะมาซื้อพ่อค้าตัวนี้แล้วทุกคนครับเพิ่มอีกหนึ่งคนนะมาดูสีซื้อเลยมาเพิ่มจำนวนผลิตหน่อยละกันนะคะโดยการซื้อเพื่อนเพิ่มเลยทุกคนนี่โอ้โหฉลามว่ะ
โอ้ยฉลามมาดี
โอ้โหเลี่ยหลามเลยทีเดียวเชียร์ผู้ผลิตนะทุกคน
พร้อมกันไปเลยจังหวะนี้
โอ้ยฉันรู้แล้วเว้ยอุนจิของพวกเราอ่ะเขาจะเอาไปทำอะไร
รัส
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
เอาไปทำอาวุธสงครามนะ
อ๋อไปปาแทนระเบิดอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ของฉลามอ่ะใช่แต่ของเอเลี่ยนเอาไปทำชุดเกราะเว้ย
โอ้โห
โอ้โหมันแข็งแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
งานสบายมากเลยเนี่ย
นายอย่าพูดอย่างนั้นสิฉลามนะการอุจินี่คือมันยากนะเว้ยถ้าต้องอุจิต่อเนื่องแบบเนี้ย
ใช่มันลำบากมากเลยนะ
พอเมื่อซื้ออันนี้ไปทุกคนครับเหมือนจะเป็นเครื่องสแกนอะไรก็ไม่รู้นะน่าจะทำให้อุจิแล้วเนี่ยมีคุณภาพมากขึ้นนะคะนี่ไงบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้พวกนายดูดิ
โอ้ยต้องเป็นการฆ่าเชื้อโรคแน่เลยเว้ย
ขอสแกนเลยทั้งนั้น
ฆ่าเชื้อโรคเลย
เออขอฆ่าเชื้อโรคที่หัวหน่อย
มันถึงเวลาแล้วทุกคนครับที่เราจะมาขยายตรอกตรงนี้นะคะเพื่อให้มันแบบว่ากว้างขึ้นนะโอเคขยายเลยทุกคนตรงนี้เลยอ๋อเด้อ
โอ้
<laughs>
ร้านขายฮอทดอกอะ
ฮอทดอกไส้อุนจิหรือเปล่าเนี่ย
แน่สิโหดูน่ากลัวมากเลยนะถ้าเป็นแบบนั้นแน่ใครได้แบบว่ากินข้าวตอนนี้ก็เก็บข้าวไว้ก่อนนะคะผมค่อยกินนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้แล้วทุกคนครับพ่อค้าคนนี้มาลองซื้อดูซินี่ไงเอเลี่ยนขายไส้กรอกเว้ย
ไส้กรอกแท้หรือเปล่าเนี่ยเอเลี่ยน
ต้องรอดูนะว่าผู้หญิงคนนี้จะได้อะไรไปนะ
วันนี้ขายไส้กรอกพร้อมไอติมช็อกโกแลตหรือ
อ๋อย
เฮ้ยห่อถุงดำเชียว
เปล่าเนี่ย
ไส้กรอกที่ไหนแพ็กเกจสีดำแบบนั้นมา
นั่น <laughs>
นั่นแหละทุกคนหลังจากนั้นก็สร้างพ่อค้ามาครบนะครับผมประมาณนี้เกมก็มีแค่นี้แหละอ๋อไม่นะเอเลยถ้าเจอแล้วเว้ยนี่ไงโจขโมยกางเกงในเว้ย
โอ้ยลงมานะเจ้าโจร
โอ้ยไม่ใช่เว้ย
แล้วคือไปส่องหน้าต่างเขาทำไม
เอ
โอ้ยถ้าจะชวนเขามาร่วมธุรกิจตั้งหาก
อ ชวนได้แบบว่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะ
เออทำไมต้องทำให้ตัวเองดูอันตรายด้วย
อ้าวโอ้ยก็หน้าต่างตรงนี้มันเป็นห้องน้ำพอดีนี่นา
อ๋อ
ไม่
งั้นฝากหยิบอุจิเข้ามาได้ไหม
เออ
ว้ายมันลงน้ำไปแล้วอ่ะเขากดส้วมไปแล้วเว้ย
ไหนก็ลงไปดูดดิ
ว้า
แล้วก็จะมาซื้อตรงนี้ด้วยนะคะผมนี่เลยบวกอีกสิบเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้ ตอนนี้คือผมมาอยู่ในโลกแห่งนี้ทุกคนครับดูสี่ปีขึ้นมาได้ไงวะ โอ้
โอ
ย
ไอ้เจ้ากบรอฉันด้วยเว้ย
้ เออระวังพวกฉันด้วย
และประเด็นคือเราสามารถมองเห็นได้เลยนะว่าต่อไปมันจะเป็นร้านอะไรนะเว้ยพวกนายโอ้ย ตอนนี้ทุกคนผมซื้อพ่อค้าแม่ค้าตรงนี้ครบแล้วนะจะมาซื้อตรงนี้ต่อไปเลยคือขยายต่อเพิ่มไปนะพวกนายซื้อเลยนี่
โอ้
ก็คือเปลี่ยนจากร้านเล็กๆมานี้ทุกคนคะมาเป็นรถขายแบบใหญ่ๆตรงนี้เลยมีหนูมาอยู่ในท่อการผลิตของเราเว้ย
เออหนูแรปเปอร์กูจะแกงกูจะแกงโอ้
โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยทุกคนกว่าจะซื้อพ่อค้าตรงนี้ครบนะคะโหยืนรออย่างนานแน่
โอ้ยนี่คูณสองจะหมดแล้วนะเนี่ย
เออ
เออใช่เนี่ยดูจากคู่สองก็น่าจะรู้ทุกคนครับว่าเราเล่นไปกี่นาทีแล้วนะคะผมนี่เหลือสิบสองนาทีเองโอเคมาซื้อเลยขยายต่อตรงนี้เลยแม่ โอ้
โอ้โห
ย
โอ้ย
โอ้ยรอบนี้ดีหน่อยเป็นล้านเลยแฮะ
เออแต่มีสีล้านเหมือนเดิม
โอเคเลยทุกคนแล้วก็มาซื้อตรงนี้ให้มันครบแค่นั้นแหละแล้วก็ขยายต่อไปโอ้โหรอนานมากอ่ะคือทุกคนอาจจะเห็นว่าคลิปมันจบเร็วใช่ไหมแต่ว่าเบื้องหลังการเล่นนี่คือโคตรนานเลยนะคะเนี่ย
เออยืนรอจนเปื่อยเลย
ดูดินายเลยนี่คือเปื่อยของจริงทุกคนครับดู ตอนนี้คูณสองผมมาเหลือสองนาทีนะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาซื้อเพิ่มเลยแล้วกันนะนี่หนึ่งชั่วโมงเลยอีกหนึ่งครั้งนะคะผม
เออถ้านายซื้อคูณสองสองอาจจะเป็นคูณสี่ไหมเนี่ย
เออไม่รู้อ่ะ
ว่าจะว่าเพิ่มเวลาแน่ๆเลย
เอออะไรเพิ่มแค่เวลาแหละไม่น่ามีคูณสี่นะโหโคตรเหนื่อยเลยทุกคนเก็บเงินอย่างนานแน่
อยู่นิ่งๆยังเหนื่อยเลย
เออ
ไม่เหนื่อยก็บ้าแล้วนะอยู่สภาพนั้นแน่ถ้าการซื้อปกติมันจะลำบากขนาดนี้ไม่ต้องซื้อก็ดีกว่าไหม
โอ้ยขอซูซูกิก็ได้แบบเนี้ย
เออ
เออขอยามาฮ่าก็ได้
ไม่ก็เวฟร้อยก็พอแล้วแม่ตรอกตัวนี้ตรอกต่อไปเคซื้อมาเลยโอ้
โอ้ยหวัดดีฉลาม
ย
โอ้ยยินดีต้อนรับพวกนายพวกหน้าใหม่
นี่นายโดดข้ามข้างบนมาเลยใช่ไหมนี่
ถ้าโดดข้ามมาแล้วซื้อร้านได้ก่อนนี่โคตรดีเลยนะเนี่ย
เออโอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมมาซื้อตรงนี้เลยนะนี่พ่อค้าตรงนี้เลยประมาณนี้เว้ยอันนี้คืออะไรอ่ะก็ยังมีขยายต่อไปนะพวกนายนะ
ยังมีอีกอ่ะ
อ๋อ มันต้องเป็นในอาคารแน่เลยเว้ย
เออน่าจะเป็นแบบนั้นว่ะระหว่างนี้ก็เหมือนเดิมเลย <laughs> ซื้อพ่อค้าเหมือนเดิมเดี๋ยวพวกนายตามฉันมานะเว้ยจะพามาดูส่วนการผลิตตรงนี้เลยนี่คือส่วนการผลิตของเรานะดูดิโคตรยาวนะ
โอ
เออ
้ โอ้แทบจะเป็นเรนโบว์แล้ว
โอ้ยนี่บวกตังค์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย
บอกแล้วว่าอุจินี่ออกมามีคุณภาพสุดๆแน่นอนและนี่คือทุกคนครับเหล่าแบบว่าผู้เสียสละนะครับผมตรงนี้
<laughs> ขอบคุณที่ทำงานหนักนะทุกคน
โอ้โห
เออ
เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยอะเนี่ย
เออต้องเบ่งทั้งวัน
ปวดตูดแทนเลยนี่เดี๋ยวเรามาขยายต่อตอนนี้เลยทุกคนครับมีเงินพอแล้วนะซื้อเลยนี่ไงโต๊ะข้างในเว้ยเอ
ว้า
อ
ว
โอ้ยภัตตาคารอุนจิสุดหรูเลย
เออ
หวังว่าตรงนี้จะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะเว้ยที่เราขยายเนี่ยเราสามารถใช้ข้อเสนอซื้อได้เลยนะตอนนี้เรามีข้อเสนอคือ ห้าพัน นะเว้ยซื้อตรงนี้ได้ เอ
โอ้ซื้อเลยทั้งอัน
ก็มีของตกแต่งเฉยๆนี่ครับซื้อต่อได้เลยนี่ของตกแต่งตรงนี้อ่ะซื้อได้อีกเว้ยตอนนี้ทุกคนคือเราซื้อผู้ผลิตหมดแล้วนะทุกคนครับนี่ก็ไม่มีอะไรซื้อแล้วนะเว้ยตรงนี้ลงได้ไหมวะ
มีแค่เนี้ย อ่าเราก็โดดลงเลย
ลงไปเลยว่าจ้า
อ่า อ่า
อ้าวกำแพงใส
คือผมไม่ได้เติมวิ่งนะแต่ทำไมไม่รู้ทำไมวิ่งเร็วขนาดนี้ <laughs> และตรงนี้ทุกคนครับนี่ผมก็ซื้อครบหมดแล้วนะคะพ่อค้าแม่ค้าตรงนี้ไม่มีอะไรสร้างต่อนะครับสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้นะเว้ยก็คือการยืนเฉยๆเพื่อเก็บเงินหนึ่งล้านนะพวกนายนะ
โอ้ยแล้วว่าแต่ตอนนี้นายมีตังค์เท่าไหร่อ่ะเจ้ากบ
ฉันมีอยู่ห้าหมื่นแล้วเว้ย แทบสุดนะทุกคน
อ่า
โอ้ยในที่สุดอย่างนานเลยเว้ย
เออเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าทุกคนครับหลังจากเราซื้อปกตินี้นะครับผมเนื้อเรื่องจะเป็นไงบ้างนะอะไรเดี๋ยวฉันจะเล่าให้พวกนายฟังแล้วกันนะเว้ย
โอเค
โอเค
มาซื้อแล้วทุกคนครับปกตินี้นะครับผมนี่ไงปกติแบบนี้โอ้ยมีสองคันแล้วว่า
ว้าว
โอ้ย
เอ้ยขึ้นขับได้ด้วยเว้ย
เอ้ยเห็นพวกนายด้วยอ่ะ
เออ
เอานี่นายยังอยู่ใน cutscene นะเนี่ย
ใช่นี่ไงเรามีปกติคันนี้แล้วเว้ยคนนั้นมาถามเหมือนเดิมนะว่าปกติเราสีอะไรแน่โอ้นายมีปกติด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหอึ้งละสิอึ้งละสิ อ้าว
<laughs>
แล้วมีปุ่มอะไรไม่รู้ขึ้นมาทุกคนนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะเพื่อนเราจะทำอะไรกันเนี่ยเรากดปุ่มแล้วหนึ่งทีเกิดอะไรขึ้น <laughs> ระเบิด
อ้าว
โอ้ยระเบิดรถศัตรูกันเหรอเนี่ย
อ๋อปกติของฉัน
เป็นจากจบที่ไม่ตาตึงใจเลย
เออไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย
เอาล่ะทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้ และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
จะกบในขับรถได้หรือเปล่า
ไหนลองดูสิเอ้ยมันจะมีหลอดความเร็วขึ้นมานะแต่ว่าไปไหนไม่ได้ไง
อ้าว
นั่งได้อย่างเดียวอ่ะ
โอ้ยอีปกติของปลอม
<laughs>